พอยังละอ่อนน้อยเล่นน้ำ
โอ้โห
แข็งแรงแข็งแรงมากเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมพี่ชาติ
เห็นเห็นครับ
ตัวที่หนึ่งนะครับ ใหญ่ครับไซส์ประมาณเก้าโลครับ โอ้โดด <laughs> โดดโชว์ครับโดดโชว์ มาใกล้ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูไซส์ปลากันครับ แข็งแรงมากนะครับ แข็งเหมือนกันเฮ้ยไอ้ซัก
ยังไง
ครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับอ้าว ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองมาดูนะครับ พอยังละอ่อนน้อยเล่นน้ำ
โอ้โห โอ้กระโดด
นี่โดดชบ ตัวที่สองไซส์จะโตกว่าตัวเมื่อกี้เอ้า
เราจะของเป็กก่อนแล้ว
ดูรักจะรู้จ้ะ
อย่านี่ครับ มีอีกหนึ่งตัวนะครับ
ผัดนะพี่เบียร์
สองตัวนะครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งตัว
บ่เข้าบ่เข้า โลสิบโล
นี่ครับสองตัวนะครับ ไซส์โตโตจัมโบ้นะครับ สองตัวครับ สุดยอดครับวันนี้ครับกับผลงานของเหยื่อตกปลา The Big Fish ครับ